สวัสดีครับกระแสไทยลีกครับวันนี้วันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 อยู่ผมโกกระแสไทยลีกกลุ่มกระแสไทยลีกแอปไทย 33 เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับวันนี้ถ้าใครที่ชอบเชียร์ฟุตบอลเอเชียนะครับฟุตบอลลีกรองนะครับฟุตบอลนอกกระแสแล้วก็ฟุตบอลไทยเนี่ยเดี๋ยวมีมาให้ติดตามวันนี้โดยเฉพาะกับการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนคัพนัดสุดท้ายกลุ่ม A หรือว่าโชปี้คัพนั่นเองนะครับก็ทุ่มครึ่งครับไปดูกันที่เซลังงอเจอกับ BG ปทุมเซลังงอเป็นทีมจากมาเลเซียนะเกมนี้เงื่อนไขเสมอเข้ารอบทันทีมาเจอกับ BG ปทุมที่ยังต้องการชัยชนะเพราะว่า ต้องไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งซึ่งดูแล้วบุรีรัมย์ไม่น่าพลาดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ BG บังคับต้องบุกนะครับซึ่งไม่ใช่งานถนัดของ BG ปทุมเลยวันนี้เขามองว่าเซลังงอเนี่ยเป็นต่ออยู่นิดเดียวนะครับก็ผมมองว่าบุกไปบุกมาอาจจะโดนสวนได้นะสำหรับ BG ซึ่งเกมเยือนไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าเซลังงอเนี่ยไม่แพ้ในเกมนี้นะอย่างแย่ก็อาจจะแค่เสมอเท่านั้นผมชอบเจ้าบ้านอย่างเซลังงอจากมาเลเซียนะครับทีนี้มาดูคู่ถัดมาครับตี 3เฟรนลีครับรอบ16ทีมทรัวเจอกับลองนะครับทัวร์จากลีกเดอร์แพ้มา2เกมติดก็ต้องบอกว่า แพ้ก็จริงแต่ว่าในบ้านพวกเขายังผลงานพอใช้ได้นะบอลถ้วยเนี่ยผมว่าเน้นแน่ๆสำหรับ ในรอบ16ทีมแบบนี้ส่วนลองเนี่ยเป็นหัวตารางของลีกเอิงยังต้องลุ้นในลีกนะครับเกมนี้คงสู้กันสนุกผมว่าวันนี้ เขาดูว่าลองเนี่ยต้องบังคับชนะ1ประตูขึ้นไปผมมองว่าลองก็เก็บตัวไว้ใส่ในลีกเหมือนกันเพราะยังมีลุ้นแชมป์อยู่นะเพราะฉะนั้นอาจจะใส่ไม่เต็มในเกมนี้แล้วก็มีสิทธิ์แค่เบียดชนะนะผมมองว่ามันมีสิทธิ์เสมอได้ครับผมชอบทัวร์ว่าเกมนี้มีสิทธิ์เสมอหรือว่าแพ้เต็มที่ก็ไม่น่าเกิน1ประตูนะทีนี้มาปิดท้ายหน้ากล้องกันที่ตี 3ครับโคปาอิตาเลียรอบก่อนรองชนะเลิศอินเตอร์มิลานเจอกับโตริโน่นะครับอินเตอร์ชนะร่วม3เกมติดรอบก่อนรองเน้นแน่ๆเจอโตริโน่ที่ฟอร์ม3วันดี4วันไข้เกมนี้อาจจะดูแพงมานิดนึงเพราะว่าเขามองว่าอินเตอร์ต้องชนะ2ประตูเท่านั้น1ไม่พอนะครับก็ผมมองว่า1ประตูมีแน่สำหรับงูใหญ่นะลุ้นประตูที่2ประตูที่3ได้เลยนะผมชอบอินเตอร์มิลานว่าโตริโน่เล่นเกมเยือนอย่างไม่ดีนะเชียร์ไปที่อินเตอร์แล้วกันวันนี้หน้ากล้อง3คู่ผมก็ชอบเซลังงอนะครับทัวร์แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คืออินเตอร์มิลานนะส่วนในกลุ่มยังมีอีกหลากหลายคู่ให้ได้ติดตามกันนะก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครที่ชอบบอลแนวแบบนี้นะก็กลุ่มของเรากระแสไทยลีกแอปไทย33เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับถ้าคุณเชียร์บอลเราคือเพื่อนกันครับ